อ่ะเฮงเฮงจับตัวเลขให้หน่อยเร็ว งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอาเร็วๆ เฮงเฮงชอบตัวไหนเลือกเลยอ่ะ ขอแม่นๆนะ อ่ะเลือกเลย เฮงเฮง เฮงเฮงจ๋า มองหน้า เอาเอา เร็วๆ เลือกให้ป้าหน่อยเร็ว เฮงเฮง ก็รอก่อนนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้น้องเฮงเฮงก็ น่าจะกำลังคิดอยู่นะคะ คิดนานจังเลย เฮงเฮงเลือกเลยเร็ว ขอหน่อย ขอหน่อย เอาเลียเลีย เฮงเฮง มานี่ มานี่ นี่ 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 ขยำให้ดู อ่ะ เลือก ชอบตัวไหน เอา เก็บ อ่ะ เอาใหม่ ชอบสีม่วงนะคะคุณผู้ชม ก็มาดูตัวเลขนะคะ ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะคะ อ่ะ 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 มา ขอ ขอ ก็หมายเลขตัวแรกนะคะ ที่น้องเฮงๆจับให้ก็คือหมายเลขศูนย์ หมายเลขห้านะคะคุณผู้ชม กินอาหารอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อน้องอั่งเปานะคะ อั่งเปา ดูหน้าอั่งเปา อั่งเปา อังเปาจะนอนนิ่งๆนะคะ ไม่เหมือนเจ้าเฮงเฮง มาค่ะ เดี๋ยวไปดูเจ้าเฮงเฮงกันต่อ นะคะ เดี๋ยวก็เจ้าเฮงเฮงจะจับหมายเลขตัวที่สองให้นะคะ ขออีกสองตัว เอาสีไหน เอาใหม่เอาใหม่ สีชมพู เอาเอา อยากกินสีชมพูนะคะ ขยับมาก่อน สีชมพูนะคะ ที่น้องเฮงๆตัดให้ตัวที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สองกันเลยนะคะ ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะคะ ก็หมายเลขตัวที่สองที่น้องเฮงๆจับให้ก็คือหมายเลขเก้านะคะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามนะคะ ว่าเจ้าเฮงๆจะจับหมายเลขอะไรให้นะคะ เฮงๆขออีกตัวหนึ่ง ก็สำหรับเจ้าเฮงๆนะคะ คุณผู้ชมจับ เลขให้งวดแรกก็เข้าหนึ่งห้านะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปนะคะ วันนี้ก็เป็นงวดที่สามนะคะ ที่เจ้าเฮงๆจะจับตัวเลขให้นะคะ อะขออีกตัวหนึ่ง สีเขียว เอาเอา ก็มารอลุ้นหมายเลขตัวที่สามไปด้วยกันนะคะ ก็หมายเลขตัวที่สามก็ได้แก่หมายเลขหกนะคะ ต่อมานะคะ แอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะ สำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ